ดีทุกคนนะวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมวันนี้เราจะมาอยู่กับเกมพี guncannon เจ้าไหวเหรอวะ คือวันนี้เราไม่ได้เราเล่นด่านสองด่าน B ด้วยไงคอสบีอ่ะซึ่งคอสบีอ่ะบอสอ่ะมันต้องใช้ความเร็ว เพราะว่าบอสอ่ะฟันเร็วเยอะมากไอลาล่าจำนะใครที่ดูออริจิ้นกับหนังอ่ะจะรู้รู้จัก หรือว่ากันแทงมันช้านะตัวมันช้ามากเลยแบบเออกว่าจะถีบได้แถมถีบมีแบบนี้ด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวได้แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดู เฮ้ยแล้วก็ล่วง <laughs> ต้องกิ้งหลบเอาอึบอึบ นั่งลาดหมดเลย เสียเปรียบนะเนี่ยเสียเปรียบนะแต่ข้อดีของการแทงคือมันแรงอะ โดนเรียบร้อย ยิง ยิงยิงยิงไม่โดนหรอกคืออันเนี้ยผมแนะนำให้ใช้แบบนี้มันจะไม่มีการถอย ก็คือแบบมันจะแบบไม่ไม่แบบ จะไม่ดีดอะแถมแบบนี้มันยิง แถมคือเราควรจะยิงที่จริงอะผมเล่นเมื่อกี้ผมก็เล่นผิดนะผมมันควรจะอยู่กับพื้นแล้วเรายิง เพราะถ้าอยู่กับพื้นแล้วเรายิงอะมันจะมีโอกาสโดนเขาเรียกว่าไงอะโอกาสโดนจะเยอะกว่า คือสำหรับวิธีแก้ถ้ากดเราถีแบบนั้นอะ เราอยู่ที่ศูนย์ใช่ไหมเรากดตกอะให้เรากด X ทันทีแบบสองครั้งอะแบบ แล้วก็แบบกดเอ่อนะคือกดครั้งเดียวไม่ได้นะกดครั้งเดียวไม่ได้ต้องกดสองครั้ง มีกด L เพื่อปาหินยิงสองครั้งโอ้บัตรต่ำ <laughs> ไม่ได้ชาร์จตั้งแต่เช้าอ่ะ ยิงไม่โดน ยิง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  ยิง ยิง โอเค ตึก แล้วเราสามารถทำให้มันลงไปได้ไงท่าเนี้ย โดน ปากแถมผ้าปลาหินนี่คือแรงมากเจอกับอะไรสไตร์เหรอ ไม่แน่ใจนะไม่ได้ดูซีดผมไม่ได้ดูซีดดูดับเบิลโอกับกันดั้มภาคแรกอะ ภาคเจ็ดเก้าอะ เอาจริงผมดูกันดั้มภาคแรกหนุกมาก ไอ้สไตร์เนี่ยมันใช้เชือกไงวะสไตร์เนี่ยไอ้ตาไอ้สไตร์ ตึกยิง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  อู้ อีพอแน่นอนเอ้ไม่ใช่ดิจำไม่ได้หรอเราจะไม่พูดดีกว่าถ้าเราจำไม่ได้ เพื่อนเพื่อนนี่ยิงลาช็อตไปสองรอบ วงเล็บเป็นล่ามนะ ส่วนดาวคอสปีเราจะมาเล่นกันที่หลังหุ่นเราก็จะวนไปแบบนี้วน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 ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตาต่อไปอาจจะเป็นแซกมาก่อนนะเพราะว่าด่านต่อเดี๋ยวผมจะหาตัวที่แบบมันง่ายๆอ่ะมาก่อนเพราะว่าไอ้ตัวที่แบบ มันเล่นยากๆมาก่อนเพราะว่าด่านต่อไปเป็นด่านที่ง่ายที่สุดของเกม แล้วก็เดี๋ยวจะมีด่านนรกแตกด้วยบอกเลย ถ้าตอนนั้นได้แบบพวกสไตร์อะไรแบบเนี้ยจะดีมากเลยก็คือด่านที่แบบมันไม่มีระดับความยากให้ดูอะ ตอนนั้นมันจะสุ่มสุ่มสุ่มทุกอย่างอะยกเว้นถ้าเกิดว่าเราเลือกด่านบอส ซึ่งแน่นอนเราก็จะไปด่านบอสอยู่แล้ว <laughs> ก็เลือกด่านฆ่าตัวตายแต่หนุกนะเล่นแบบนั้นอะมันสนุกดี เอาแซกก็เป็นดอสเนี่ยนะ ยิงยิงยิงอ้า โอ้ ร้องสะดังลั่นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบซ้ายหลบซ้ายหลบซ้ายหลบขวาหลบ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 เดี๋ยวเราแดดรอก่อน ยิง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 ไม่โดนเอ้ย หูเลือดหนึ่ง เรียบร้อยตายกู รอดมาได้นะเมื่อกี้นะไอชุดแรกอะไม่น่ารอดนะ ยิงเคเฟอร์อยู่ข้างๆนี่ไงเคเฟอร์เคเฟอร์เคเฟอร์อืม อู้ ใต้ไงตอนแรกคิดว่าไอ้กระสุนเรามันจะไปยิงโดนไอ้นั่นทำให้แตกระเบิดไปคู่ โยนหิน ปากไม่โดนโยนหินปากไม่โดนโยนหินอู้เวอร์ชิว เวอร์ชิวอเล็กกันดั้มก็มา ตะเกียบเวอร์ชิวชัดเจนเลยกระสุนแบบนั้นน่าจะเป็นเวอร์ชิว อันนี้ยากละ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ไหนวะเพื่อนกูนั่นไงเห็นนะเวอร์ชิว เฮ้ยอือ โอ้โหเพื่อนมาให้เปิดเวอร์สโมก เราไม่โดนนะเนี่ย ไปหินก่อนเลย ไข่เซต้า เออเซต้าก็ถือเป็นตัวหนึ่งอะที่เล่นนันแต่ว่ามันไม่เหมาะเล่นด่านบอสอะผมไม่แน่ใจด้วยว่าแบบไอเซต้ามันเหมาะเล่นด่านบอสหรือเปล่า เนี่ยที ทีตี เอานะสามทีแล้วถอยมายิง ประโยชน์ผลหนึ่งพันคือชีวิตเยอะนะแต่บางมากเลยเนี่ยร้อยเก้าเอ็ดแล้วร้อยเจ็ดสิบละ เร็ววัววัวตายไหมไม่ตายรอด กระสุนหมดแล้วด้วย อ่ะแลกคู่ปะ ยิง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 กระสุนเลี้ยวได้คิดดูเกมเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ปกติต ตอนนี้เคฟเฟอร์ยิงมามันควรจะแบบเออ เราควรจะทำแบบนี้ได้ ไอ้แบ็คแพคข้างหลังอ่ะมันให้ก๊อกเออแล้วผมเปิดเกตเกตบูทอินฟินิตี้นะไม่งั้นเล่นยากเลยว่ะ ในบางด่านอ่ะผมต้องเปิดเกตมันจำเป็นคนที่ควรจะเปิดเกตบูทอินฟินิตี้เพราะมันเล่นง่ายยากมาก แป๊บนึงนะผมขอจัดทางโอเคมามามา ลุกขึ้นมาอึ๊บชึบเปิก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 แล้วยิง ยิงฮอกก็ฮอกมันชื่อฮอกนะจะไม่ผิดยิง คนขาเหมือนช้ามากอืมดีนะหลบออกมาทัน อู้กระสุนอะไรเยอะแยะมาเนี่ย อ้าวเฮ้ยทำไมหายเร็วจังอ่ะเออเรียบร้อยกูตาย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  พยายามทำให้กระสุนมันเป็นเลขคู่ไว้เพราะว่ามันจะเล่นง่ายกว่า โดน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  ไม่ได้กินผมหรอกบอกเลย ยากอ่ะเพราะว่าผมรู้คิวรู้จักเออเกมเพลย์คิวเบอรี่กูจะเล่นยังไงวะเนี่ย เออ ข้ามได้ไหมเกมเพลย์คิวเบอรี่เนี่ยคือผมเล่นคิวเบอรี่ไม่เป็น มีหลายตัวที่ผมเล่นไม่เป็นแต่ก็เล่นได้แทบทุกตัวแล้วล่ะ แต่กันแท้งอ่ะตอนแรกผมก็เล่นไม่เป็นนะเพิ่งมาฝึกเล่นเนี่ยเร็วๆนะ ตอนที่แบบเพิ่งตอนที่แบบรู้รู้ว่าตัวเองจะทำเกมกันดั้มอ่ะ ก็มาฝึกเลย เราจะมีกันดั้ม Battle Warfare นั่นแหละอันนั้นอะผมทำแน่นอนป้างลาช็อต ต่อยเพื่อนถีบเพื่อนถีบ แต่เสียดายเกมนะคือแบบข้อเสียอะไรนะก็คือมันเกรียนเพื่อนขึ้นได้ แล้วเมื่อกี้เนี้ย ไม่ได้ตั้งใจเกรียนนะมันยิงมันไปโดนอะ คือเข้าใจว่าของผมจริงแต่คือมันไม่ได้อยู่ในภาพ Battle Operation นะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหลบเหรอ เออเมื่อกี้ผมว่าผมยิงโดนอยู่นะ ตบได้ด้วยเหรอมันไม่ใช่ดับเบิลโนแต่ไม่ใช่ดับเบิลโนไลเซอร์นะตบได้ด้วยเหรอ ยิงดิยิงมันทีดิ เพื่อนเราเหมือนจะโดนลดคอหมดเลยเนาะอือทีไป ปาหินไม่โดน มัน เอฟ เก้าหนึ่ง ไม่หมดแล้วอะ เออเออ ไม่ได้กินผมหรอก เออมันเร็วมากมันมันมันหุ่นความเร็วระดับสองพันขึ้นอ่ะ สองพันนี่ถือเป็นราคามาตรฐานที่ควรเล่นเลยนะ หกสิบ ทีไปลงไปยิงซ้ำอีกหนึ่งทีไม่ทัน ยิง ยิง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  อ้าวแล้วทำไมผ่านตัวไปเลยวะผ่านขา อือไม่รอดว่ะมาตัวสุดท้าย อย่าลัดกูอย่าลัดกูอย่าลัดกูเรียบร้อย มาลัดเราไปหนึ่งตัวเมื่อกี้นี้สังเกตเลย เนี่ย เนี่ย ต้องเจอกับลาล่า ซึ่งก็ได้อัมโลมาเป็นเพื่อน คือ ถ้าเจอโดมสามโดมเนี่ย โดมมันเป็นตัวที่น่ารำคาญที่สุดละ สำหรับผมอะ น่ารำคาญมากเลย ยิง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  แม่งยิงไม่โดนเลย โดน โอเค ไอ้หนึ่งไอ้โมบิไอ้โมบิลซินอะ แม่งยิงอะไรของมันวะเนี่ย อือ ไปต่อย เอ้า โอ้โห เพื่อน อามูโร่เลยนะ อันนี้อามูโร่เลย โอเค ปิดเสียงเยอะ ไม่งั้นเดี๋ยวเปิดแบบ เออ มันมีเสียงในคลิปเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ถ้าถามว่าเกมไรเดอร์ก็เปิดเสียงได้นี่ ทำไมเกมนี้เปิดเสียงไม่ได้ เกมเนี้ยผมบอกเลยนะ ลิขสิทธิ์เนี่ยมันไม่เหมือนกัน เกมนั้นอ่ะ ก็คือเห็นว่ามันนานแค่จังหวะแบบเออเอออะไรแบบนี้ มันนานแค่จังหวะ มันไม่มีเสียงเพลง ให้กูสู้ยังไงเนี่ย ยิงให้โดนหน่อย เนี่ย มันจะต้องใช้ความเร็วหลบแบบนี้ ซึ่งหลบยากมาก ขนาด เอ็กซี ยังหลบไม่ทันอ่ะ คิดดู เดี๋ยวผมต้องหามุม มุมแล้วสอยละ ยิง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  เร็วอ่ะ เร็วมากอ่ะ ปาก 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 เนี่ย มันต้องออกแนวข้างแล้ว โอ้โห ยิงจะตามมายิงกูอีกนะ ปาก โอ้ย อัด รออันนี้รอดนะ คือทุกตัวมันสู้ได้แหละ แต่ยังไม่ถึงฝีมือผมยังไม่ถึงไง ยังปลดล็อกความเร็วที่แท้จริงของมันไม่ได้ ก็ค่อยปลดล็อกไปทีละตัว อีกลาวอ่ะ จริงๆถ้า อี เอ็ก เราเปิดเพลงได้สนุก อีกลาว อู้สามตัวชิปเป่งและคิดผิดไม่ได้มา อี เอ็ก ลาวเนี่ย อะไรอะ สไตร์เหรอ สไตร์ สไตร์ แม่งสไตร์ด้วย โอ้โห สามโหมดเลยปะเนี่ย สามโหมดเลย เรียบร้อยกู ตาย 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 คิดผิดปะเนี่ย มาเล่นใหม่ อัดใหม่ดีมั้งวะ อาจจะต้องข้ามguncannonไปก่อนสำหรับตาหน้า มันแล้วเป็นโหมดนี้ด้วยนะ โห โหมดเนี้ย โหมดอันตรายของแท้เลยอะ ยิงแรงมาก ยิงทีคือแทบร้องอะ สำหรับตัวหนึ่งพันอะ เอือ เรียบร้อยแพ้ ห้ามดีป่าวะ กำลังคิดอยู่จะไปอัดใหม่ดีไหม หรือผมจะเล่นต่อดี แต่ไม่เป็นไรหรอก สู้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ชนะเอง ในรอบนี้มันก็ต้องรอบหน้า ตายไปหนึ่ง แต่ชีวิตเราเกือบหมดแล้วดิ ไม่น่ามา เออ นั่นแหละ ไอชิน ชิน ชิน ยิงไป ยิง ยังไงมันก็ใช้ Buster Mode มากกว่า แบบโหมดยิงอะทัน เดี๋ยวหลบ กระสุนแบบเนี้ยแรง แรงมาก มาก ทีเดียวล้มเลยอะ มันจะมาทางหน้าถ้าผมเดาไม่ผิดออกมาทางหลังสตระอะไรนะฟรีดอมปะฟรีดอมกันดั้มเหรอ สไตรฟรีดอมเออ แยกสู้เลยแยกสู้แยกสู้อื้อฮือ อันนี้ป้าถ้าจำไม่ผิด จะมีคำสั่งหนึ่งอะนั่นไงเห็นไหมบอกแล้วแพ้ ก็เจอผมเนี่ยมันไม่ไหวอะมันเล่นยากมาก คือถ้าเกิดว่าเป็นหุ่นตัวอื่นอะแบบหุ่นสองพันสามพันอะสู้ง่ายมากเลย แบบ X ทรง เอ็ก ซี อะไรแบบเนี้ยโอ้โหสู้ง่ายมากเลยหรือว่าหุ่นตัวใหม่เลยอะแกะกล่องเลยอะโอไลเซอร์ สู้ง่ายมากดับโนไลเซอร์โอ้โหมันมันมันใช้ความเร็วไงโอ้โหแล้วยิงมาแบบนี้กระสุนเร็วมากอะแบบ ต้องหลอยแล้วแหละปากปาก เฮ้ย โอเคกระเด็นคู่สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่เอ้ยอือหืออือหือ เฮ้ย บึก เออนั่นไงจนได้กู เฮ้ยแต่มันวุ่นวายนะเนี่ย โอเค เรียบร้อยกูตาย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 คอเท่าเดิมเลย ให้นี่ก่อนทีละตัวเลย ผมไม่ค่อยได้ใช้ไงไอแอซิดเนี่ยเพราะว่ามันไม่ยังไม่เห็นประโยชน์มันอะมันกากมากเลย ตึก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  ยิงให้หมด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 จะได้รีชาร์จใหม่ นี่ไงมาพอดีเลย มันพอสมควรเลยนะเมื่อกี้ผมเล่นไงอาคาซึกิด้วยโอ้โห ผมเล่นสไตล์ฟรีดอมเอง คือดูออกเป็นสไตล์อ่ะมันมันง่ายมากเลยนะ เฮ้ย เรียบร้อยตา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 ยอาคาซึกิก่อนเอาอาคาซึกิก่อนก็อาคาซึกิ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 โอเคเฮ้ย ไปไหนเนี่ย ตึกทีไป เรียบร้อยดูอินรอดมาได้ไม่เล่นละเอ็กดาวถ้ามันมีอีกอะผมก็ไม่เล่นแล้วนะอ๋อโอเค เนี่ยอันเนี้ยเราเล่นฝั่งมันเป็นอาไกอะโอ้โหฝั่งเราเป็นอาไกแล้วคุณอาไกอะ สำหรับผมยังไม่เห็นประโยชน์เลยอะไรเนี่ยศูนย์หนึ่ง เข้าใจคิดนะเนี่ย เกม เฮ้ยไกลมาทำไมเนี่ย ศูนย์หนึ่งสองตัว ปาก ยิงอะไรกูนั่งหนาเนี่ย กันแทงปล่อยลงมาแล้วกันแทง guncannon โอเค เราต้องบวกกับ guncannon นะ เอออ่ะเรามีทักป้าหินทำไมไม่ใช้วะ อันนี้ถ้าตามหนังอะ ปาก ไม่มีใครปาโดน เอาไปอามูโร่มาแล้วด้วย เออ อะไรของกูเนี่ย เอาไปกินบ้างปะ เอ้ย อะไรอยู่นี่เยอะแยะ นี่ไงกันแทงแตกไปก่อน เออโอ้โหกระเด็นไกลมากอ่ะ เออ เกินไปแล้วอันนั้นนะเฮ้ย อืม ดีนะ จังหวะเร็วพอ ตาย กันแทงมากมากอ่ะ เท่าไหร่อีกอ่ะ เดี๋ยวดูดิ สามร้อย โอเค ศูนย์หนึ่ง โอ้ อากายิงสวย อากายิงห่างแหกเลย เออว่ะ อันนี้ผมจะไม่ใส่รหัสนะ ผมจะใส่รหัสเพราะว่าแบบตัวที่มันจำได้จริงๆว่าผมไม่ได้ดู คือกันหน้าภาคแรกๆผมดูแต่ผมลืมรหัส เดี๋ยวไปหาก่อนนะ อูชา ชา ชา ทำไมอาคาสึกิมาเติมชาวะเนี่ย เจอซาซาบิด้วย โอ้โหจะเหลือแล้วกู ซาซาบิได้นะเว้ย มันมาแล้วพันเนล อู้อู้ระเบิดระเบิด โอ้โห สตระอะไรเนี่ย อิม อ่า สไตร์กันดั้มเหรอ มาอีก อู้ อู้เลย อู้เลย ทำไมเจอแต่งานหินจังวะเนี่ยงะทำ ทำไมแก๊งเรามันเจอแต่งาน ตาย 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 ช้า ไม่ทันวะ โดน โดน เออ เดี๋ยวนะ ไอชิน เดี๋ยวใจเย็นชิน ชิน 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 จำได้ไงว่า เออ ตัวมันชื่อชินเลย เออ เดี๋ยว ยิง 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 โอเค ซาซาบิตาย ดูสิ ดูมัน ดูชิน เออ กูเดิน เดินจับแล้วเทิร์นเอ็กมาอีก โอ้จะเหลือแล้วกู คิดผิดปะเนี่ย เอากันแพงมาเล่นเนี่ย โอ้จะแพ้ด้วยด้วย เหลือสามร้อยเลือดกู แต่ถ้าเราฆ่าไอ้นี่ได้ก็ชนะเลย ถ้าผมจำไม่ผิดอะนะ อยู่ไกลๆ เพราะระยะเราไกลมากเลย เออ ชิต เฮ้ย ขอโทษ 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 วิ่งเกือบไป ตั้งกีด ตั้งกีดหน่อย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไม่มีสีสัน อ่ะ เฮ้ย มันเปิดปีก นาน มันเปิดปีก อย่างที่นึกก็มันเป็น final ด้วย โอ้โหแล้ว final ให้มันเจอกับอะไรวะเนี่ย เราเข้าเราไม่ได้เก่งระยะใกล้ไง ก็เสียเลย ช้าก่อนเอาช้า เอา มันก็ช้าทั้งคู่อะ แต่ช้าตัวนี้มันถูกกว่านะ แต่เร็วมากอะเร็วกว่าหุ่น เร็วกว่าพอๆกับหุ่นสามพันบางตัว ตอนนี้ระบบที่เร็วที่สุดน่าจะเป็นทานซัมมั้งบาง ก็ใช่แหละ มัน มัน โอ้โห ดูดูดูห้าวมากเมื่อกี้กันแทง <laughs> จะวิ่งไปเอาปืนดูป้า ดาบ หุ่นทางเอกมาแล้วด้วย มาอย่างไวอะ เอือตาย ตาย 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 คือคอมโบเดียวมันตีกันสามร้อยกว่าเลยนะ หุ่นสามพันอะ เฮ้ย เรียบร้อย คอมโบเดียวตีกันเลยนะ ได้แค่สามร้อยเนี่ย แต่ว่ามันไม่ทำ โอ้โห เดี๋ยวนะ เห็นใช่ไหมกระสุนเร็ว ไอ้ ไอ้นั่นเร็วได้ อื้อหือ กระเด็นไกลด้วย ด้วยความที่แบบเราต้องสู้กับหุ่นสามพันอะ ต่อไปเดี๋ยวผมขอเล่นสายพวกแบบแก๊งแบบหุ่นหุ่นพระเอกก่อนดีกว่าวะ ก็จะต่อไปที่จะเล่นเหรอ นั่นก็แล้วกัน เซต้า เดี๋ยวจะพักแบบพวกตัวพวกนี้ไว้ก่อน แบบพักแบบพวกตัวไม่ใช่พระเอกอะ พวกตัวร้ายอะ ก็เดี๋ยวผมจะมาร์กไว้ก็แล้วกัน ต้องชนะนะเพื่อน ไอชิ ไออาคาสึกิ นั่น สวย เกือบไป คือว่าตอนนั้นอะเกือบชนะแล้ว เพื่อนก็มาตาย เราก็เลยต้องไปเล่นใหม่ อ้าว ได้หุ่นใหม่ว่ะ เอาได้แล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อ เมื่อวานผมเล่นแล้วลืม save อ่ะ save ก่อน เอาล่ะก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย